สวัสดีครับผม เจอกันอีกคลิปครับ คลิปที่2ครับ ตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วครับผม รอลงครับ รอลงครับ รอลง ก็จะประมาณนี้นะครับคอกทำมาใหม่ครับผม โดย ป๋าลินนะครับ หรือว่าพ่อผมเองนะครับ จัดสร้างโดย ป๋าลินครับผม <laughs> ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทำตั้งแต่ทำเสร็จยังไม่ได้รีวิวแบบจริงจังเลยครับผม ก็ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนครับผม เป็นจักรยานลากพ่วงเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือคอกยักษ์ครับ ก็ตอนนี้ก็ตันหน้าร้านเลยครับ <laughs> ทุกอย่างประมาณนี้ครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ